สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KB auto review ที่นี่เราพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับยานยนต์รุ่นเด่นไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือเทคโนโลยีในโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาไปดู Mitsubishi GX ห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ให้ครบทั้งรีวิวสเปคและฟีเจอร์ต่างๆ ที่ถูกอัปเกรดมาอย่างน่าสนใจ Mitsubishi GX ห้าสิบ สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดกลางรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมแนวคิดสมบูรณ์แบบทั้งดีไซน์ ภายในและความยืดหยุ่นในการใช้งานดีไซน์ภายนอกออกแบบใหม่โดยเน้นความกลมกลืนระหว่างความหรูหราและความแข็งแกร่ง ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ทรงเหลี่ยมออกแนวโมเดิร์นกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ Dynamic Shield ใช้สีโครเมียมผสมสีดำด้านเติมลุคที่ดูภูมิฐานตัดกับความสปอร์ตด้วยซุ้มล้อที่ขนาดใหญ่และคิ้วล้อมล้ออลูมิเนียมขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วแล้วแต่รุ่น ด้านหลังใช้ไฟท้ายเลดเชื่อมกันเป็นแถบดูกว้างขึ้นเมื่อมองจากระยะไกล พร้อมกันชนท้ายแบบ dual tone และชุดท่อไอเสียคู่ให้ลุคสปอร์ตชัดเจน เส้นหลังคาที่ลาดเอียงรับกับสปอยเลอร์ขนาดเล็กเสริมให้ลุคโฉบเฉี่ยว จัดเป็นรถที่มีความลงตัวทั้งภาพลักษณ์สง่าและความคล่องตัวในเมือง เปิดประตูเข้าไปจะพบห้องโดยสารตกแต่งแบบ minimal luxury ใช้วัสดุ soft touch เกรดสูงพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมระบบควบคุมเสียงนำทางและฟังก์ชันสำคัญต่างๆ ส่วนเบาะคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางมีหน่วยความจำส่วนเบาะหลังมีการจัดวางที่นั่งแบบ สอง แถว ห้า ที่นั่งแต่ปรับพับได้แบบเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ ถ่ายทอดความยืดหยุ่นในการบรรทุกสัมภาระ มีช่องเก็บของเยอะทั้งช่องเก็บหลังคอนโซลหน้ากล่องเย็นตรงคอนโซลกลางและที่วางแก้วหลายตำแหน่ง หน้าจอ Infotainment เป็นจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อระบบนำทาง จี เอ็น เอส เอส พร้อม Wi-Fi Hotspot ในรถระบบเสียงก็จัดเต็มจากผู้ผลิตชั้นนำแนวร็อกเกอร์สุดสใจ เช่น Rockford Fosgate ที่ให้คุณภาพเสียงสมจริงทั้งยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อช่วยในการถอยจอดและใช้งานในพื้นที่จำกัดครบทุกมุม ทางด้านสมรรถนะ GX ห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ Direct Injection ให้แรงม้าสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมโหมด Manual Shift การตอบสนองฉับไวมีโหมดการขับขี่ Eco Normal Sport และ Snow ประหยัดปกติ สปอร์ต และหิมะ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super All Wheel Control เอส เอ ดับเบิลยู ซี ซึ่งควบคุมแรงขับเคลื่อนระบบเบรกระบบควบคุมการทรงตัวและแรงบิดทุกอย่างผสานกันเพื่อสร้างประสิทธิภาพในการขับขี่สูงสุดในทุกสภาพถนน ช่วยให้สามารถมุดถนนคดเคี้ยวทางภูเขาหรือฝุ่นโคลนได้อย่างมั่นใจ ภายใต้ท้องรถมีช่วงล่างแบบอิสระช็อคอัพแบบ Magnetic Ride Control ปรับแข็งอ่อนตามสถานการณ์พร้อมโช้คอัพหน้าทรง MacPherson Strut และหลัง Multi-Link เพิ่มความนุ่มนวลเวลาขับในเมือง และให้ประสิทธิภาพด้านการยึดเกาะบนทางโค้งดีมากพอสำหรับสายขับสนุก ระบบเบรกใช้ดิสเบรก สี่ ล้อพร้อมระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน Brake Assist และระบบช่วยควบคุมรถลงทางลาดชัน Hill Descent Control และระบบขึ้นทางลาดชัน Hill Start Assist ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการทรงตัวบนทางเนินชัน GX ห้าสิบ มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูงแบบครบเครื่อง เช่นระบบเตือนและช่วยเบรกก่อนชน Forward Collision Mitigation พร้อมระบบเตือนออกนอกเลน Lane Departure Warning และ Lane Keeping Assist พร้อมระบบแจ้งเตือน จุดอับสายตา Blind Spot Warning และช่วยเตือนจุดเปลี่ยนเลน Rear Cross Traffic Alert เมื่อถอยจอดระบบแจ้งเตือนรถข้างหน้า Rear Pre Collision Assist และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control รวมถึงระบบจอดอัจฉริยะ Automatic Parking Assist ที่ช่วยสั่งให้รถถอยหรือเข้าซองเอง ในด้านการเชื่อมต่อระหว่างรถกับผู้ขับ GX ห้าสิบ รองรับแอปพลิเคชัน Mitsubishi Remote Connect ที่สามารถสั่งล็อกปลดล็อกเปิดปิดเครื่องปรับอากาศตรวจเช็ครถสถานะแบตเตอรี่ และส่งพิกัดรถไปยังมือถือได้อัปเดตระบบซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ Over the Air